มาดูรถไฟเข้าโค้งเลย ดูเลยดูเลยไม่เป็นไร ไม่ตะโกนทักไอ้หมอง หมองอยู่ใช่เหรอ อ้าวเหรอใครอยู่ อ๋อ มาเลยพี่ไก่อะ
ใครเข้าใกล้อ่ะ
ไก่เข้า
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Banpong Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
อาจารย์ป๋อง